สวัสดีค่ะทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Thai pai N Z อีกแล้วค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปีนี้ปี สองหนึ่งนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆค่ะ ปีนี้ขอให้คิดอะไรก็สมปรารถนา โรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียนโดยเฉพาะโควิด สิบเก้า นะคะ ขอให้คือมันหายหายไปว่างั้นเถอะนะคะ เอ่อเอาเป็นว่าหัวข้อวันนี้นะคะ เป็นหัวข้อเหมาะสำหรับคนที่จะมีครอบครัวที่นิวซีแลนด์ หรืออยากจะสร้างครอบครัวที่นิวซีแลนด์นะคะสำหรับคนที่ยังไม่ได้ พี อาร์ หรือว่ายังไม่ได้เป็น Citizen เนี่ยนะคะ ฟังไว้ก็ได้ค่ะ เป็นความรู้ค่ะ พี่จะมาคุยเรื่องการท้องแล้วก็คลอดลูกที่ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยค่ะว่าเป็นยังไงบ้าง ประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยเขาดูแลรักษาเรายังไง สวัสดิการการท้องเนี่ยเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ประเทศนิวซีแลนด์นะคะ เป็นประเทศที่มีสวัสดิการสำหรับคนท้องดีมากๆเลยค่ะ ค่าใช้จ่ายเนี่ยแทบจะไม่ค่อยมีเลย อาจจะมีบ้างนะคะ แต่ว่าคือมันน้อยไม่เยอะมากนะคะ เดี๋ยวพี่จะเล่าเป็นขั้นๆไปเลยนะคะ ขั้นแรกเนี่ย ถ้าตรวจผลเนี่ยรู้ว่าตัวเองท้องแล้วเนี่ยนะคะ ก็คือต้องติดต่อ จี พี เลยค่ะ จี พี ก็คือ General Practitioner นะคะ ก็คือหมอประจำตัวนั่นเองค่ะ ปกติแล้วนะคะ ถ้าไปหา จี พี เนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายอย่างของพี่ก็ประมาณ สี่สิบห้า เหรียญค่ะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งพัน บาทได้นะคะ ต่อครั้งก็คือว่าไปเจอเขาแค่ปรึกษาเล็กๆน้อยๆก็ สี่สิบห้า เหรียญค่ะ แต่ว่าถ้าเราไปในเรื่องกรณีท้องเนี่ยนะคะ คือค่าใช้จ่ายตรงนี้แค่ไม่มีเลยค่ะ รัฐบาลจ่ายให้ค่ะ อพอเจอ จี พี ปุ๊บแล้วนะคะ เขาก็จะส่งให้เราไปตรวจเลือดค่ะ เขาก็จะ request ให้ว่าไปตรวจเลือดตรงนั้นตรงนี้นะ แล้วผลตรวจเลือดเนี่ย คือเราจะต้องรอสักประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์นะคะ ว่า confirm ไหมว่าเราท้องไหม ถ้า confirm ว่าท้องแล้ว ขั้นตอนที่สอง นะคะ ก็คือ จี พี ก็อาจจะนัดเจอเราอีกค่ะ แต่ว่าถ้าเขาไม่นัดเจอเราเนี่ย คือเขาจะส่งเราไปสแกนตรวจนะคะว่าเด็กในท้องเนี่ยมีหัวใจเต้นไหม แต่กว่าจะรอตรวจได้นะคะ ก็ต้องรอไปประมาณ แปดถึงสิบสอง สัปดาห์ค่ะในการท้องอะนะคะ แล้วพอเราไปตรวจปุ๊บเนี่ย เขาก็จะดูว่าเด็กมีหัวใจเต้นไหม ถ้าเด็กมีหัวใจเต้นไปก็จะมีขั้นตอนต่อไปเรื่อยๆค่ะ แต่ถ้าไม่มีหัวใจเต้นก็ ก็ต้องทำใจค่ะ ใครจะเป็นพ่อเป็นแม่ครั้งแรกนะคะไปตรวจตรงเนี้ยไปสแกนเนี้ยคือจะประหม่ามากเลยค่ะ อย่างพี่ทีน่าก็ประหม่าเหมือนกันนะคะ ในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยนะคะ ช่วงเวลาที่เราจะไปสแกนเนี่ย เราก็หานางพยาบาลผดุงครรภ์ไว้เลยค่ะ นางพยาบาลผดุงครรภ์ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า midwife นะคะ ก็ช่วงเนี้ยค่ะ ก็คือหาไปเรื่อยถึงแม้ว่าเราจะไม่รู้ว่าลูกจะติดหรือไม่ติดนะคะ เพราะว่านางพยาบาลผดุงครรภ์เนี่ยหรือ midwife เนี่ยนะคะ อย่างกรณีของพี่เองเนี่ย กว่าพี่จะหาได้ใช้เวลาสองเดือนเลยค่ะ เพราะว่านางพยาบาลเขาเดือนหนึ่งเขาจะรับได้ไม่กี่คนนะคะ อย่างกรณีของพี่เนี่ยนางพยาบาลของพี่เนี่ยเขารับแค่สี่คนนะคะ ต่อเดือน หมายถึงว่าเขารับ อ่ะคลอดเดือนกรกฎาเขาก็รับดูแลผู้หญิงคนที่จะคลอดเดือนกรกฎาแค่สี่คนเท่านั้นค่ะ ก็คือเขาจะรับได้ไม่เยอะ เราก็ต้องรีบๆหาดูค่ะ เพราะว่าบางทีเราอยากได้คนนี้ เขาอาจจะเต็มรับเราไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ก็ต้องหาไปเรื่อยๆค่ะ ตรงนี้นะคะก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเช่นกันค่ะ รัฐบาลจ่ายให้ค่ะ การหานางพยาบาล midwife เนี่ยนะคะ จริงๆแล้วถาม จี พี ก็ได้ค่ะ จี พี เขาจะมีแนะนำว่าติดต่อคนนี้นะ ติดต่อคนนั้นนะ แล้วเราก็ติดต่อไปค่ะ หรือจะหาใน Google ก็ได้ค่ะ ใน Google นะคะก็หาว่า midwife near me นะคะ แล้วมันจะออกเป็น list มาเลยค่ะ เป็นชื่อ company มี company อะไรบ้าง แล้วก็ติดต่อไปเรื่อยนะคะ จนกว่าจะได้ค่ะ แต่ว่าคือให้รีบหาค่ะ เพราะว่ามันหายากจริงๆนางพยาบาล midwife เนี่ยนะคะ เขาจะดูแลท้องเราตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ ก็คือว่าเขาจะศึกษาว่าเรามีท้องที่ดีไหม มีสุขภาพจิตใจที่ดีไหม แล้วก็มีอะไรที่มันเสี่ยงไหมต่อการท้องอะนะ คือเขาจะดูแลเราดีมากๆเลยอะค่ะ แล้วก็ช่วงแรกๆอะนะคะ คือเขาจะนัดเจออาจจะประมาณเดือนละครั้ง แต่พอท้องเริ่มโตมากขึ้นเนี่ย เขาจะนัดเจอประมาณเดือนหนึ่งสองครั้ง แล้วก็ใกล้คลอดเนี่ยก็คือว่าเจอทุกสัปดาห์เลยนะคะ แล้วตอนคลอดลูกเนี่ยเขาก็จะไปอยู่กับเราที่ห้องคลอดด้วยนะคะ เขาจะดูแลเราตลอดเลยค่ะ แต่ในกรณีของพี่นะคะ ตอนท้องเนี่ยพอดีเป็นช่วงที่โควิด สิบเก้า กำลังระบาดเลยค่ะ ก็จะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พี่เจอ midwife ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาล็อกดาวน์กัน ก็คือว่าต้องโทรคุยศัพท์กันเลยค่ะ แล้วเขาก็ถามอาการนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง มีอะไรน่าเป็นห่วงไหม แต่กรณีของพี่เนี่ยคือท้องก็ไม่น่าเป็นห่วง นอกจากจะแค่มี morning sickness เยอะมาก แต่ว่าอาการอื่นก็ไม่น่าเป็นห่วงอะไรนะคะ อพอผ่านล็อกดาวน์ไปเนี่ยเขาก็จะนัดเข้ามาเจอเรื่อยๆ อย่างที่บอกไปอะค่ะสองสัปดาห์บ้าง หรือไม่งั้นก็ทุกๆ สัปดาห์นะคะ เมื่อท้องใกล้คลอดแล้วนะคะ ขั้นตอนที่สามนะคะ พอหา midwife ได้แล้วเนี่ย แล้วเราท้องได้ประมาณ ยี่สิบ สัปดาห์แล้วเนี่ยนะคะ midwife เนี่ยเขาจะส่งให้เราไปสแกนครั้งที่สองค่ะ สแกนครั้งนี้คือเป็นสแกน anatomy ค่ะ คือดูว่าลูกเนี่ยมีอวัยวะครบไหม แล้วก็เป็นเพศชายหรือเพศหญิงนะคะ ก็คือว่าสแกนครั้งนี้คือจะใช้เวลานานพอสมควร สักประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงได้นะพี่ว่า คือเขาจะตรวจละเอียดเลยนะคะ จริงๆแล้วเป็นสแกนที่พี่ชอบอะเพราะว่าพี่จะได้รู้ว่าลูกในท้องเนี่ยคือเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ แล้วก็เราจะได้รู้ด้วยว่าลูกของเราโอเคพัฒนาการปกติไหมนะคะ ก็คือถ้าไม่มีพัฒนาการปกติเนี่ยก็คือเขาจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมแล้วก็เขาจะช่วยเหลืออะไรเราได้บ้างเนี่ยนะคะ เราก็ต้องปรึกษาเขาอีกรอบหนึ่ง สแกนครั้งนี้นะคะไม่ใช่ครั้งสุดท้ายค่ะ ยังมีอีกเยอะเลยค่ะ พอท้องโตขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะใกล้คลอดแล้วเนี่ยเขาจะนัดสแกนสักประมาณอีก สองถึงสาม ครั้งได้ค่ะ เพื่อเช็คว่าทุกอย่างเป็นไปด้วยดีนะคะ เรื่องสแกนเนี่ยก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันนะคะ รัฐบาลจ่ายให้ค่ะ ขั้นตอนที่ สี่ นะคะ midwife เนี่ยเขาจะแนะนำให้คนท้องเนี่ยค่ะไปฉีดวัคซีนนะคะ วัคซีนเนี่ยก็จะมีวัคซีนแรกคือ whooping cough นะคะ whooping cough เนี่ยภาษาไทยพี่ไม่แน่ใจว่าแปลว่าอะไร แต่ว่าพี่ไปดูที่ Google นะคะเขาแปลว่าไอกรนนะคะ ก็จะเป็นวัคซีนแรกที่เราต้องฉีดในช่วงเวลาท้องนะคะ ช่วงท้องเนี่ยคือจะฉีดน่าจะเป็นตอนไหนก็ได้ แต่ว่าพี่ฉีดตอนที่พี่ท้องได้ประมาณ สาม เดือน สี่ เดือนค่ะ แล้วก็วัคซีนตัวที่สองเนี่ยก็จะเป็นวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะคะ อันนี้คือต้องฉีดเหมือนกัน จะฉีดวัคซีนนะคะ ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ ก็โทรไปที่ จี พี นะคะ แล้วก็นัดว่าอยากจะฉีดวันไหน จี พี เขาจะมีนางพยาบาลที่สำหรับฉีด whooping cough แล้วก็สำหรับไข้หวัดใหญ่ ตรงนี้ก็ไม่มีค่าใช้จ่ายเหมือนกันค่ะ ขั้นตอนที่ ห้า นะคะ เดี๋ยวก่อนจะเข้าขั้นตอนที่ ห้า ได้ยินเสียง lawnmower ไหม <laughs> ดังไหมคะ เขากำลังตัดหญ้าอยู่ข้างนอกบ้านนะคะ พี่ได้ยินเสียงดังพอสมควร โอเค เข้าขั้นตอนที่ ห้า นะคะ ขั้นตอนที่ ห้า เนี่ย ถ้าใครเนี่ยนะคะ อยู่ที่นี่ถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็เป็นประชากรที่นี่ แล้วก็เป็น พี อาร์ ที่นี่ทำงานถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยนะคะ ก็สามารถขอ PPL ได้ค่ะ PPL ก็คือ Paid Parental Leave นะคะ เดี๋ยวพี่จะส่งลิงก์ไปข้างล่างว่าเป็นอะไรยังไงบ้างนะคะ Paid Parental Leave เนี่ยเป็นสวัสดิการสำหรับคนท้องเมื่อคลอดลูกแล้วเนี่ยจะได้รับเงินจากรัฐบาลสักประมาณ หก เดือน สอง สัปดาห์นะคะ เขาจะช่วยเงินจับจ่ายใช้สอยนะคะอาอาจจะจ่ายค่าบ้านได้บ้างด้วยนะคะ แต่จะได้มากได้น้อยเท่าไหร่เนี่ยขึ้นอยู่กับว่าคุณเนี่ยตอนทำงานเนี่ยได้เงินค่าจ้างเนี่ยมากน้อยเท่าไหร่นะคะ ก็คือว่าถ้าจ่าย tax เยอะก็ได้เงินเยอะนะคะ แต่ว่ามากที่สุดที่เขาจะให้ได้เนี่ยก็ตกประมาณสักประมาณ หกร้อย เหรียญต่อสัปดาห์นะคะ อันนี้ก่อน tax นะ แต่เขาจะต้องตัด tax พอหลังจาก tax เนี่ยก็ตกประมาณ ห้าร้อย กว่าๆนะคะ ต่อสัปดาห์ การขอ Paid Parental Leave เนี่ยนะคะ ท้องแล้วสักประมาณ ห้า หก เจ็ด เดือนเนี่ยก็เริ่มขอได้เลยค่ะ เพราะว่ามันจะใช้เวลาสักประมาณบางที สองถึงสาม สัปดาห์นะคะ ในการที่จะให้ตรวจข้อมูลดูแล้วก็เขาจะอนุมัติเรานะคะ ขั้นตอนที่ หก ค่ะอพอใกล้เวลาจะคลอดแล้วเนี่ยนะคะสักประมาณเดือนที่ เจ็ด แปด เก้า เนี่ยนะคะ ก็เริ่มไปศึกษาดูค่ะว่าเราจะคลอดที่ไหนนะคะ แล้วเราจะคลอดเนี่ยเราจะไปยังไงก็คือว่านึกถึงตอนสถานการณ์ตอนที่เราท้องว่างั้นเถอะถ้าเกิดกรณีฉุกเฉินขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องทำยังไงเอออ่ะนึกถึงในตรงนั้นนะคะ แล้วเราก็สมมติว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆ แล้วเราก็ ไปดูนะคะว่าต้องขับรถไปตรงนี้ไปจอดตรงนี้บ้าง ขึ้นตึกไปตรงนี้นะคะ ขึ้นลิฟต์ตรงนั้น เดินไปทางซ้ายเดินไปทางขวาเนี่ยค่ะ ก็คือไปดูไว้นะคะคลอดจริงๆเนี่ยบางทีเราไม่ได้คลอดตามกำหนดเนี่ยลูกแต่จะมาก่อนเนี่ยนะคะ ถ้าเราเตรียมตัวไปแล้วเนี่ยคือมันจะทำอะไรให้ง่ายขึ้นมากๆเลยค่ะ ขั้นตอนที่ เจ็ด ค่ะ ก็คือวันคลอดลูกนะคะ วันคลอดลูกเนี่ยคือ midwife เขาจะอยู่กับเราตลอดเลยนะคะ ตั้งแต่ต้นจนจบเลยค่ะ ก็จะนั่งเฝ้าเราก็นั่งดูผลดูนะคะว่าหัวใจเด็กเต้นเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ contraction contraction คือการบีบตัวของท้องนะคะ ว่าเป็นยังไงปกติดีไหมนะคะ ตรงนี้นะคะจะใช้เวลา ขึ้นอยู่กับคนค่ะ บางทีก็บางคนก็ใช้เวลาสั้น บางคนก็ใช้เวลาน้อยนะคะ แล้วนิวซีแลนด์เนี่ยนะคะเขาจะเป็นประเทศที่เน้นการคลอดแบบธรรมชาติค่ะ เพราะเขาเชื่อว่าการคลอดแบบธรรมชาติเนี่ยมีผลประโยชน์สำหรับลูกแล้วก็แม่ได้ดีที่สุดนะคะ คือถ้าไม่ใช่กรณีจำเป็นเนี่ยเขาจะไม่ให้ใช้ผ่าตัดนะคะ ยกเว้นจะบอกว่าเป็นกรณีฉุกเฉิน หรือว่ามีมีเรื่องสุขภาพเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ การคลอดแบบผ่าตัดเรียกสั้นๆว่า C-section นะคะ หรือย่อมาจากคำว่า cesarean section นะคะ ขั้นตอนที่ แปด นะคะ พอคลอดเสร็จแล้วเนี่ยกลับมาบ้านแล้วใช่ไหมคะ midwife เนี่ยเขาก็จะมาดูแลเราถึงบ้านเลยค่ะ เขาจะมาดูการเจริญเติบโตของลูกแล้วก็การฟื้นตัวของแม่นะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ตรงนี้คือเรามีคำถามอะไรเราก็ถาม midwife ได้เลยค่ะ เขาจะดูแลเราแล้วก็วัดส่วนสูงของลูกวัดน้ำหนักของลูกนะคะ แล้วก็จะให้ข้อแนะนำในการดูแลเลี้ยงลูกนะคะว่าต้องทำยังไงบ้างนะคะ midwife เนี่ยเขาจะมาดูแลเราหลังการคลอดแล้วนะคะ จนลูกได้สักประมาณ หก สัปดาห์ อืม สักประมาณ หก สัปดาห์ได้ พอหลังจากนั้นนะคะ เขาก็จะส่งกรณีของเราเนี่ยไปให้หน่วยงาน Plunket ค่ะ หน่วยงาน Plunket เนี่ยก็จะเป็นนางพยาบาลเหมือนกัน แต่เป็นนางพยาบาลที่ดูแลเด็กนะคะ ตั้งแต่ทารกจนถึง ห้า ปี แต่ว่าเขาจะเริ่มดูแลเราเนี่ยคือหลัง หก สัปดาห์ไปแล้วนะคะ ขั้นตอนที่ เก้า นะคะ พอเราโอนไปที่นางพยาบาล Plunket แล้วเนี่ยนะคะ เขาก็จะมาดูแลเราถึงบ้านเหมือนกันค่ะ หรือบางกรณีเนี่ยถ้าสมมติว่าแข็งแรงแล้วเนี่ยเขาอาจจะบอกว่าให้คุณไปที่คลินิกได้ไหม อันนี้ก็แล้วแต่กรณีนะคะ แต่อย่างของพี่เนี่ยคือนางพยาบาล Plunket เนี่ยคือเขาจะมาดูแล ที่บ้านได้สักประมาณ สอง สัปดาห์นะคะ แล้วก็จากนั้นเนี่ยพี่แข็งแรงมากขึ้นพี่ก็ไปหาเขาที่คลินิกนะคะ นางพยาบาล Plunket เนี่ยเขาก็จะให้คำปรึกษาเกี่ยวกับเด็กเหมือนกันค่ะ ว่าต้องดูแลเด็กยังไงนะคะ มีคำถามอะไรก็คือถามเขาได้เลยค่ะ แล้วอย่างหนึ่งนะคะ เขาจะมีเบอร์โทรศัพท์ที่เราสามารถโทรไปได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแล้วก็ เจ็ด วันเลยค่ะ โอเค วันนี้ก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะ พี่มาคุยเรื่องท้องเพราะว่าพี่เพิ่งคลอดลูกไปได้ หก เดือนแล้วนะคะ กลัวจะลืมซะก่อนนะคะ เดี๋ยววันหน้านะคะ เราจะมาคุยเรื่องอะไรเนี่ย ติดตามมาต่อไปค่ะ ถ้าใครชอบหัวข้ออะไรนะคะ อยากจะให้พี่เล่าเรื่องหัวข้ออะไร ติดต่อมาได้เลยค่ะ ยังไงพี่ก็ขอให้ทุกคนเนี่ย กดไลค์ กดแชร์ channel พี่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ